เขาบอกว่าถ้าเราอยากรู้อะไรใช่ไหม เราก็ต้องรู้ให้สุดแล้วก็ทำให้สุดค่ะ ตอนนี้เรามีความสนใจเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็อยากสร้างความมั่นคงทางอาหาร ช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้ อย่างที่บอกว่ามีวิกฤตเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากจะลองปลูกผักกินเองเพื่อความประหยัดค่ะ แล้วใครจะเชื่อว่าใจกลางเมืองย่านรามอินทรา ตรงซอยนวลจันทร์ ห้าสิบหก จะมีพื้นที่เกษตรขนาดมหึมา ที่เจ้าของเชื่อมั่นในแนวทางเกษตรสร้างสุขมากกว่าเงินตราสร้างสุข
ที่นี่เนี่ยเราตั้งชื่อมันว่าแอดบางขวด
บางขวด
อืมบางขวดคำว่าบางขวดเนี่ยมันเป็นชื่อเดิมของหมู่บ้านเราที่นี่
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีวัดชื่อนวลจันทร์ตอนหลังมาเนี่ยพอเขาเขาแบ่งพื้นที่การปกครองขึ้นมาเนี่ยตำบลบางขวดเนี่ยเออมันก็อันนั้นไปมันเลยเปลี่ยนเป็นนวลจันทร์
อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าสวนบางขวด
ครับเราเรียกตรงนี้ว่าสวนบางขวดกันแล้วกัน
มีขนาดพื้นที่กี่ไร่คะเนี่ย ใหญ่มากเลยอาจารย์
<laughs> ครับเรามีอยู่สองฝั่งนะครับฝั่งนี้เองเนี่ยเป็นพื้นที่การปลูกอุปกรณ์ทุกอย่างเลยนะฮะวัตถุดิบนะฮะก็สามสิบหกไร่
ค่ะ โอ้สามหกไร่เลยเหรอ
นะครับแล้วก็ทางด้านนู้นเองเนี่ยก็เป็นทำเป็นร้านอาหารขายอาหารนะฮะก็สิบสี่ไร่รวมกันเป็นห้าสิบไร่
ค่ะ อืม
จาก from farm to table จากฟาร์มสู่โต๊ะอาหารนะฮะเราไม่ได้คิดว่าเราจะทำการเกษตรเพื่อจะไปขายผ่านพ่อค้าคนกลางแล้วไปตลาด
โอ้โห อ๋อ แล้วปลูกเสร็จปุ๊บทำ
นะฮะปลูกเสร็จแล้วก็ขายฝั่งนู้นเลยฮะเนื่องจากว่าเรามีร้านอาหารของเราเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะทำของให้กับคนที่มากินด้วยวัตถุดิบที่เราปลูกเอง
ขึ้นโต๊ะเลย อ๋อ ค่ะ
การที่เราพรวนดินขึ้นมากบโคนเนี่ยเนื่องจากว่าผักเองเนี่ยเวลาที่เราปลูกไปแล้วเนี่ยนะฮะมันก็จะยืดตัวขึ้นมา
ค่ะ
ถ้าไม่มีดินกบโคนมันก็จะล้ม
อ๋อ เข้าใจละ
นะฮะนะเพราะฉะนั้นแล้วเราถึงต้องพรวนดินกบโคนอ่านะครับคือพรวนกบโคน
ให้มันสูงหน่อยอะนะ
นะให้มันสูงขึ้นมานะครับ
อ๋อ เพื่อไม่ให้มันล้ม
ใช่เพื่อไม่ให้มันล้มพอมันไม่ล้มเสร็จปั๊บเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันไม่ไหวไปไหวมาตามลมเนี่ยมันก็จะทำให้รากเนี่ยนะฮะสามารถดูดกินน้ำกินอาหารได้ดีอีกไม่นานเท่าไหร่เราก็จะเก็บผักชุดนี้แหละ
มันมันใช้เวลานานแค่ไหนคะสำหรับปลูกผักสลัดกี่วัน
เออสลัดเนี่ยใช้เวลาสี่สิบห้าวันตั้งแต่เมล็ดงอกหรืออยู่ในแปลงเนี่ยหนึ่งเดือนพอดี
สี่สิบห้า อ๋อ เดือนนึงก็กินได้แล้วเหรอ
ใช่
โอ้เร็ว
ถ้าเกิดว่าคุณไปกินผักสลัดที่มันแก่หมายถึงว่าคนปลูกปลูกแล้วไม่โตเขาปล่อยเอาไว้ในแปลงจนมันโตนั่นหมายถึงว่ามันแก่มันแก่มันจะขมเจอสลัดขมหมายถึงว่าเก็บเกินอายุ
อ๋อ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเก็บก็คือหนึ่งเดือน
ใช่
หนึ่งเดือนปุ๊บ อ่ะมาปุ๊บใส่จานได้เลย
ใช่เลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะไปรอให้ต้นมันใหญ่ไม่ได้ถ้ามันไม่ใหญ่เดือนนึงคุณก็ต้องเก็บมัน ก็ในส่วนของตรงนี้เองเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับในการปลูกผักสลัด
ค่ะ
นะฮะเพียงแต่ว่าคุณต้องเข้าใจมันนะว่ามันต้องมีอาหารกินต้องมีแดด
อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วอาหารก็คือปุ๋ยที่เราใส่ลงไป
ค่ะ
นะฮะในรูปของน้ำที่มันสามารถจะดูดกินได้เลย เราไม่ปลูกกับพื้นดินเนี่ยเนื่องจากว่าอันที่หนึ่งเนี่ยมันมีแมลง ที่มากับดินอย่างเช่นพวกจิ้งหรีดเนี่ยนะครับมันก็จะสามารถจะโดดเข้ามาในแปลงของเราแล้วก็กินผักของเราได้อีกอย่างหนึ่งคุณเห็นไหมครับหญ้าเนี่ยมันอยู่ข้างล่างมันออกดอกอยู่ข้างล่าง เพราะนั้นแล้วเนี่ยเม็ดหญ้าที่มันตกเนี่ยมันก็ตกอยู่บนพื้นล่างโอกาสที่เม็ดหญ้ามันจะบินขึ้นมาอยู่บนแปลงผักของเราก็ไม่มีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการปลูกผักแบบยกขึ้นมาแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยกำจัดหญ้าเออน้อยลงหรือไม่ต้องยุ่งกับเรื่องหญ้าเลยเพราะว่าเม็ดหญ้าเนี่ยมันไม่ขึ้นมาโตบนนี้ ปลูกผักกินเองตามคอนโดต่างๆพวกนี้เองเนี่ยแทนที่จะปลูกผักที่มันโตสักสี่สิบห้าวันก็หันไปปลูกผักต้นอ่อนกินอย่างเช่นต้นอ่อนทานตะวันต้นอ่อนผักบุ้งเห็นไหมฮะพวกนี้ไม่ต้องการแสงแดดแค่แสงสว่างธรรมดาเนี่ยพอแล้วเพราะว่าอายุเจ็ดวันเท่านั้นเองที่เราจะกินมันจากเม็ดงอกขึ้นมานะแต่คุณปลูกเนี่ยคุณต้องปลูกมันด้วยความรักหมายถึงว่ามันจะชิบหายขนาดไหนก็ตามแต่จะล้มเหลวขนาดไหนก็ตามแต่คุณสู้ต่อไปคุณก็สามารถปลูกผักได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำแล้วเนี่ยมัน มันล้มเหลวหลายหนแล้วโอ๊ยไม่ไหวท้อเลิกดีกว่า สิ่งที่คุณลงทุนไปทั้งหมดตรงนี้เองเนี่ยมันเท่ากับศูนย์เลยนะเว้ย นะครับนี่คือคนเมืองครับคนเมืองที่จะมาปลูกไม่ใช่เรื่องยากแต่เรื่องยากคือที่ว่า หัวใจเนี่ยสู้จริงป่ะ
ถึงตอนนี้เราจะยังไม่คล่องแคล่วเรื่องของการปลูกผักสักเท่าไหร่ แต่คอยดูอีกไม่นานที่บ้านของเราก็จะต้องมีสวนผักสลัด แล้วก็ผักสวนครัวขึ้นเต็มไปหมดแน่นอน